เปลี่ยนแค่หนึ่งสิ่งนี้เงินไหลเข้าแบบไม่หยุดเลย เนื้อหาในวันนี้นะครับทรงพลังมากแล้วก็แพงมาก Krusabai อยากจะให้ทุกคนนะครับ แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ต้องการตื่นรู้เรื่องนี้ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากจะให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันเป็นได้มากกว่าที่ฉันคิด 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 พิมพ์คำนี้มานะครับ และคีย์สำคัญในวันนี้ก็คือ อยากเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิต ต้องเปลี่ยนการเป็น อยากมีเงินเพิ่มมากขึ้น ต้องเปลี่ยนการเป็น ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตนะครับ คุณจะต้องเปลี่ยนการเป็นของคุณ เปลี่ยน being ของคุณ เรื่อง being เรื่องการเป็นเนี่ยสำคัญมาก ถ้าคุณเปลี่ยนสิ่งนี้ได้ ชีวิตของคุณจะมีเงินเพิ่มมากขึ้น ชีวิตของคุณจะได้รับผลลัพธ์เพิ่มมากขึ้น และ Krusabai จะให้ทุกคนดูรูปภาพนี้นะครับ ดูรูปภาพนี้ให้ดีนะครับ รูปภาพนี้คือ having หรือว่าการมีนะครับ อยู่วงกลมนอกสุด และ doing หรือว่าการทำอยู่วงกลมตรงกลางนะครับ และ being หรือว่าการเป็นเนี่ยอยู่วงกลมในสุดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญที่สุด แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับ คุณจะเข้าใจเรื่องนี้แบบละเอียด เรามาเริ่มจาก having นะครับ การมี having การมีคือผลลัพธ์ที่คุณต้องการ Krusabai เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ปรารถนาต้องการ คุณอาจจะอยากมีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น บาท คุณอาจจะอยากมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท คุณอาจจะอยากมีรายได้เดือนละ หนึ่งล้านบาท หรือคุณอยากจะมีรถคันใหม่ อยากจะมีบ้านใหม่ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี คุณมีความปรารถนาต้องการ คุณมีสิ่งที่อยากได้ สิ่งนี้มันคือการมี มันคือผลลัพธ์ที่คุณอยากได้ และ doing หรือว่าการทำก็คือสิ่งที่คุณลงมือทำเพื่อที่จะให้คุณมีสิ่งที่คุณต้องการ เวลาเราต้องการผลลัพธ์อะไรบางอย่าง เราจะต้องลงมือทำใช่ไหมครับ เราจะต้อง action action และลงมือทำ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยลงมือทำเยอะมาก แต่ได้ผลลัพธ์น้อยมาก คนส่วนใหญ่ action เยอะมาก ทำแบบหนักมาก ทำแบบเหนื่อยมาก แต่ผลลัพธ์เนี่ยแทบไม่ได้เลย คือล้มเหลวเรื่องผลลัพธ์ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องการเป็นหรือว่า being บางคนนะครับลงมือทำสิ่งต่างๆเยอะมากแต่ผลลัพธ์เนี่ยไม่เยอะ บางคนนะครับทำหลายอย่างมากทำงานเยอะมากทำงานหนักมากแต่ได้ผลลัพธ์น้อยมากเพราะเขาไม่เข้าใจเรื่องของการเป็นหรือว่า being วันนี้ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะครับคุณจะปลดล็อกชีวิตชีวิตของคุณเนี่ยจะดีขึ้นคุณจะมีเงินเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยว Krusabai จะให้ทุกคนดูภาพนี้นะครับภาพนี้คือสมการของคนที่ลงมือทำเยอะมากแต่ได้ผลลัพธ์น้อยมากสมการก็คือทำเพื่อที่จะมีบางสิ่งบางอย่างและหลายคนเนี่ยทำเยอะมากแต่ไม่ได้ผลลัพธ์หลายคนทำเยอะมากแต่ล้มเหลว คือบางคนนะครับลงมือทำเยอะมากทำงานหนักมากและทำงานหลายอย่างแต่ผลลัพธ์เนี่ยได้น้อยมากบางคนนะครับทำงานตั้งแต่ตีห้าจนถึงเที่ยงคืนแต่รายได้เนี่ยได้น้อยมาก เพราะเขาไม่เข้าใจ being หรือว่าการเป็นถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะครับคุณจะทำงานแบบง่ายๆสบายๆแล้วคุณเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้น และ being หรือว่าการเป็นนะครับก็คือคนที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันมันจะทำให้คุณมีความเชื่อและความคิดตามสิ่งที่คุณเป็น คือการเป็นของคุณเนี่ยมันสำคัญมาก being เนี่ยสำคัญมากการเป็นสำคัญมาก วันนี้นะครับการเป็นของคุณเนี่ยมันจะกำหนดการลงมือทำของคุณและการลงมือทำของคุณมันจะกำหนดการมีของคุณหรือกำหนดผลลัพธ์ของคุณเพราะฉะนั้นคีย์สำคัญก็คือการเป็นของคุณ being ของคุณ และวันนี้นะครับ Krusabai จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับตัวอย่างเช่นคนที่เป็นคนที่มีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น บาทเนี่ยเขาจะเชื่ออีกแบบหนึ่งและเขาจะคิดอีกแบบหนึ่ง ส่วนคนที่เป็นคนที่มีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทเนี่ยเขาจะเชื่ออีกแบบหนึ่งและเขาจะคิดอีกแบบหนึ่งส่วนคนที่เป็นคนที่มีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทนะครับเขาจะเชื่ออีกแบบหนึ่งเขาจะคิดอีกแบบหนึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันจึงได้อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณเป็นแบบไหนคุณจะได้ผลลัพธ์แบบนั้น คีย์สำคัญก็คือเป็นแบบไหนผลลัพธ์จะเป็นแบบนั้น Krusabai จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีรายได้เดือนละ สองหมื่น บาทเดือนละ สามหมื่น บาท คุณจะคิดไม่ออกแน่นอนว่าคนที่มีรายได้เดือนละ ห้าแสน บาทเนี่ยเขาคิดยังไงเขาเชื่อยังไง คุณจะคิดไม่ออกแน่นอนว่าคนที่มีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทเนี่ยเขาคิดอะไรเขาเชื่ออะไรเขาจึงได้ผลลัพธ์แบบนั้น เพราะคุณเป็นแบบนี้คุณเป็นคนที่มีรายได้เดือนละ สองหมื่น สามหมื่น เพราะฉะนั้นการเป็นของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณคิดอย่างอื่นไม่ออกคิดไอเดียใหม่ไม่ออกเพราะคุณเป็นแบบนี้ เพราะถ้าวันนี้นะครับคุณเป็นคนที่มีรายได้เดือนละ สองหมื่น บาท สามหมื่น บาทนะครับถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณจะมีชุดความเชื่อที่เป็นแบบนี้แล้วเมื่อคุณเชื่อแบบนี้คุณจะคิดแบบคนที่มีรายได้เดือนละ สองหมื่น สามหมื่น เข้าใจข้อนี้นะครับ คุณจะไม่มีทางคิดได้ไกลกว่านั้นคุณจะไม่มีทางคิดได้มากกว่านั้นเพราะคุณเป็นแบบนี้ผลลัพธ์ของคุณจึงได้แบบนี้ บางคนนะครับคิดอยากจะทำสิ่งใหม่คิดอยากจะมีอาชีพใหม่คิดอยากจะหารายได้เสริมนะครับเขาเนี่ยคิดมากคิดเยอะมากแต่ผลลัพธ์ของเขาเนี่ยกลับไม่ดีขึ้นเลยยิ่งเขาคิดมากเท่าไหร่คิดเยอะเท่าไหร่คิดหาหนทางมากเท่าไหร่นะครับผลลัพธ์ของเขาเนี่ยมันได้เท่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าการเป็นของเขาเนี่ยมันไม่เปลี่ยนเมื่อการเป็นไม่เปลี่ยนความคิดของเขาจึงไม่เปลี่ยนเขาจึงคิดแบบเดิมและได้ผลลัพธ์แบบเดิมมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีกรอบความคิดของคนที่มีรายได้เดือนละ สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท คนที่มีรายได้ประมาณเท่านี้นะครับกรอบความคิดของเขาเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาจะไม่มีทางคิดนอกกรอบเขาจะไม่มีทางคิดสิ่งใหม่ได้เพราะเขาเป็นแบบนี้มา และ Krusabai จะให้ทุกคนดูรูปภาพนี้ให้ดีนะครับรูปภาพนี้การเป็นและความเชื่อและการคิดนะครับดูรูปภาพนี้ให้ดีนะครับการคิดเนี่ยอยู่นอกสุดและความเชื่ออยู่ตรงกลางและการเป็นเนี่ยอยู่วงในสุดนะครับ และไม่ว่าวันนี้นะครับคุณจะเป็นอะไรก็ตามคุณจะมีความเชื่อแบบนั้นและคุณจะมีความคิดแบบนั้นต่อให้คุณเนี่ยจะคิดสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแต่คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เพราะการเป็นของคุณเนี่ยมันไม่เปลี่ยน Krusabai บอกเลยนะครับว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะคิดสิ่งดีๆมากแค่ไหนก็ตามไม่ว่าคุณจะมีไอเดียที่ดีมากแค่ไหนก็ตามถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนการเป็นของคุณได้คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคุณได้เพราะความคิดเนี่ยมันมีผลเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นความคิดเนี่ยตรรกะความคิดเนี่ยมีผลเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่สิ่งที่สำคัญอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีผลที่ยิ่งใหญ่มากและทรงพลังมากสิ่งนั้นคือการเป็นของคุณสิ่งนั้นคือการเป็นและความเชื่อของคุณ เพราะฉะนั้นความคิดแบบมีตรรกะมีผลแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งสำคัญอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือการเป็น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตคุณนะครับคุณจะต้องเปลี่ยนที่การเป็นเปลี่ยน being ของคุณถ้าคุณเปลี่ยน being นะครับชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลคุณจะสำเร็จแบบก้าวกระโดดคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วคุณเนี่ยจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น และคีย์สำคัญก็คือถ้าคุณมี being หรือการเป็นที่ดีที่สุดความเชื่อและความคิดของคุณจะเปลี่ยนไป Krusabai จะอธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับคือมนุษย์ส่วนใหญ่นะครับเขามักจะเชื่อตามสิ่งที่เขาเห็น เขามักจะเชื่อตามประสบการณ์ที่เขาได้รับมา มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเชื่อตามสิ่งที่เห็นเชื่อตามประสบการณ์ที่ได้รับมา คือคนส่วนใหญ่นะครับเขามักจะเชื่อความจริงตรงหน้าของเขาความจริงเป็นแบบไหนเขาจะเชื่อแบบนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถมีความเชื่อที่ไปไกลกว่าความจริงตรงหน้าได้ วันนี้ Krusabai อยากจะให้คุณนะครับมีความเชื่อที่ไกลกว่าความจริงตรงหน้าของคุณถ้าความเชื่อของคุณเนี่ยมันไปไกลกว่าความจริงตรงหน้าของคุณคุณจะสามารถมีสิ่งที่คุณไม่เคยมีได้คุณจะสามารถทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำได้แล้วคุณเนี่ยจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ ยกตัวอย่างเช่นอย่างวันนี้นะครับถ้าคุณเนี่ยมีรายได้ประมาณ สองหมื่น บาท สามหมื่น บาทนะครับคุณจะไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดว่าคุณเนี่ยจะสามารถมีรายได้เดือนละ ห้าแสน บาทได้คุณจะไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดว่าคุณจะมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทได้จริงไม่จริง เพราะคุณได้รับประสบการณ์นั้นมา คุณมีประสบการณ์แบบนั้นมา คุณมีประสบการณ์เท่านั้น คุณจึงเชื่อได้เท่านั้น และคุณจึงมีได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะต้องไปให้ไกลกว่าความจริงตรงหน้าของคุณ คุณจะต้องเชื่อในสิ่งที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อน คุณจะต้องเชื่อในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน คือหลายคนนะครับ เขาจะคิดไม่ออกว่าถ้าเขาเนี่ยมีรายได้เดือนละ ห้าแสน บาทเนี่ยชีวิตเขาจะเป็นแบบไหน ถ้าเขาเนี่ยมีรายได้เดือนละ หนึ่งล้านบาทเนี่ยชีวิตเขาจะเป็นแบบไหน หลายคนเนี่ยคิดไม่ออก หลายคนเนี่ยเชื่อไม่ได้ เพราะยังไม่เคยได้รับสิ่งสิ่งนั้น เข้าใจข้อนี้ไหมครับ ถ้าคุณเชื่อไม่ได้ คุณก็มีไม่ได้ ถ้าคุณคิดไม่ได้ คุณจะไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ Krusabai อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเลิกเชื่อตามสิ่งที่ตัวเองเห็นได้แล้ว เลิกเชื่อความจริงตรงหน้าของคุณได้แล้ว คุณสามารถมีได้มากกว่านั้น คุณสามารถเป็นได้มากกว่านั้น คุณจะมีจะเป็นอะไรก็ได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นได้ คุณสามารถเป็นได้ทุกอย่าง คุณสามารถมีได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคุณอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณจะต้องเปลี่ยนที่การเป็นของคุณ เปลี่ยนที่ being เปลี่ยนที่การเป็น ถ้าการเป็นของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปผลลัพธ์ในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนตามแน่นอน เพราะฉะนั้น being หรือการเป็นเนี่ยสำคัญมาก เพราะวันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตาม คุณจะมีความเชื่อแบบนั้น คุณจะมีความคิดแบบนั้น ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นอะไรก็ตาม คุณจะเชื่อแบบนั้น คุณจะเชื่อแบบที่คุณเป็นอยู่ และคุณจะคิดแบบสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ถ้าวันนี้คุณมีรายได้เดือนละ สองหมื่น บาท เดือนละ สามหมื่น บาทนะครับ คุณก็จะเชื่อแบบนั้นแหละ คุณก็จะคิดแบบนั้นแหละ คือมันจะเป็นวงจรวนลูปแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ แต่คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ถ้าคุณเปลี่ยนการเป็นของคุณ คีย์สำคัญก็คือ ถ้าความเชื่อและความคิดคุณเปลี่ยนไป การลงมือทำของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการมีเพิ่มมากขึ้น วันนี้นะครับ ถ้าการเป็นของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไป ถ้า being ของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไป ความเชื่อและความคิดของคุณมันจะเปลี่ยนไป ความเชื่อจะเปลี่ยน ความคิดจะเปลี่ยน ถ้าการเป็นเปลี่ยน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนที่การเป็นของคุณ เปลี่ยน being ของคุณ ถ้าคุณเปลี่ยนการเป็นของคุณได้นะครับ คุณจะคิดไอเดียใหม่ๆได้เยอะแยะมากมาย คุณจะลงมือทำสิ่งใหม่ แล้วคุณเนี่ยจะมีความเชื่อแบบใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นคีย์สำคัญของวันนี้นะครับก็คือให้คุณรู้สึกเป็นคนที่คุณอยากเป็นตั้งแต่ตอนนี้เลย มันคือการสวมการเป็น วันนี้นะครับไม่ว่าคุณอยากจะเป็นอะไรก็ตาม คุณจะต้องสวมการเป็น การสวมการเป็นเนี่ยสำคัญมาก ถ้าคุณสวมการเป็นคนคนนั้น คุณจะเป็นคนคนนั้นจริงๆ ความเชื่อและความคิดของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป ถ้าคุณสวมการเป็นคนที่มีรายได้เดือนละ ห้าแสน บาท ความเชื่อและความคิดของคุณจะเปลี่ยนไป ถ้าคุณสวมการเป็นคนที่มีรายได้เดือนละ หนึ่งล้านบาท ความเชื่อและความคิดของคุณมันจะเปลี่ยนไป หรือถ้าคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจยอดขายร้อยล้าน ถ้าคุณสวมการเป็นคนคนนั้น ความเชื่อและความคิดของคุณมันจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้นะครับ คุณต้องการที่จะเป็นใครก็ตาม คุณจะต้องเป็นคนคนนั้นตั้งแต่ตอนนี้เลย คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งสิ่งนั้นตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่มียอดขายเดือนละ สามล้านบาท คุณจะต้องสวมการเป็นคนคนนั้นตั้งแต่ตอนนี้เลย รู้สึกถึงสิ่งนั้นตั้งแต่ตอนนี้เลย หรือถ้าคุณเนี่ยอยากจะเป็นนักธุรกิจยอดขายร้อยล้าน อยากจะมีธุรกิจยอดขายร้อยล้านนะครับ ให้คุณเนี่ยสวมการเป็นคนคนนั้นตั้งแต่ตอนนี้เลย คนคนนั้นจะรู้สึกยังไง คนคนนั้นจะเชื่ออะไร คนคนนั้นจะคิดอะไร คุณจะต้องสวมการเป็นตั้งแต่ตอนนี้เลย แต่ Krusabai บอกเลยนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้ คนส่วนใหญ่เนี่ยมีรายได้เท่าเดิม เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาเปลี่ยนการเป็นของเขาไม่ได้ เขารู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้ เขารู้สึกเป็นคนคนนั้นไม่ได้ ถ้าคุณเปลี่ยนการเป็นของคุณไม่ได้ คุณจะได้ผลลัพธ์เท่าเดิม รายได้ของคุณเนี่ยจะมีเท่าเดิม แต่ถ้าวันนี้คุณสามารถเปลี่ยนการเป็นของคุณได้ ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณเนี่ยจะได้เพิ่มมากขึ้น คุณจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น และมีคนจำนวนมากนะครับ ที่เขาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนการเป็นของเขายังไง Krusabaiบอกเลยนะครับว่า คุณจะต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม คุณจะต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโลกภายในของคุณเพิ่มเติม ถ้าคุณศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ คุณจะมีชุดข้อมูลแห่งความสำเร็จ คุณจะมีชุดข้อมูลแห่งความมั่งคั่งในจิตในใจของคุณเพิ่ม แล้วถ้าคุณเรียนรู้เพิ่มนะครับ ความเชื่อของคุณจะเปลี่ยนไป ความคิดของคุณ mindset ของคุณมันจะเปลี่ยนไป ถ้าคุณเรียนรู้เพิ่มเติม คีย์สำคัญก็คือ ถ้าคุณไม่อยากเหนื่อยตลอดชีวิต ไม่อยากเป็นคนมีรายได้น้อย คุณต้องเรียนรู้เรื่องจิตและเรื่องโลกภายในเพิ่มเติม Krusabaiบอกเลยนะครับว่าคนที่เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ คนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ชีวิตของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไป เขาจะได้เคล็ดลับใหม่ เขาจะได้ข้อมูลใหม่ เขาจะมีชุดข้อมูลความสำเร็จในจิตในใจเขา เขาจะรู้ว่าคนรวยเนี่ยเขาคิดอะไร เขาจะรู้ว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาคิดยังไง เขาเชื่ออะไร เขาทำอะไร เขาจึงได้ผลลัพธ์แบบมากมายมหาศาล รายได้ของเขาเนี่ยจึงเพิ่มพูนเพิ่มมากขึ้น และวันนี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคุณไม่อยากทำงานหนัก ไม่อยากเหนื่อยตลอดชีวิตนะครับ และอยากรวยขึ้น สิบ เท่า อยากมีเงินไหลเข้าตลอดชีวิต Krusabaiจะแนะนำให้คุณไปสมัครเรียนคอร์สเรียนใหม่ล่าสุด นั่นก็คือคอร์สเรียนวิชากฎแรงดึงดูดขั้นสูง จิตเนรมิตเงินล้าน รวยขึ้น สิบ เท่า เงินไหลเข้าตลอดชีวิต คอร์สเรียนนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากทำงานหนักนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ ชอบที่จะรวยขึ้น สิบ เท่า แล้วมีเงินไหลเข้าตลอดชีวิต และในคอร์สเรียนนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนโลกภายในของคุณ มันจะเปลี่ยนจิตของคุณ จิตของคุณเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้น คุณจะดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิตได้เพิ่มมากขึ้น และเนื้อหาในคอร์สเรียนนี้นะครับ จะมีทั้งหมด ห้าสิบ บทเรียน สี่สิบ บทเรียนแรกนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องวิชากฎแรงดึงดูดขั้นสูง จิตเนรมิตเงินล้าน คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโลกภายในของคุณ เรื่องจิตวิญญาณของคุณ ถ้าโลกภายในของคุณเปลี่ยนไปนะครับ ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนตาม แล้ว สิบ บทเรียนสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การสร้างรายได้ วิธีการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณเข้าใจ สิบ บทเรียนสุดท้ายนะครับ คุณจะหาเงินได้แบบง่ายๆ สบายๆ คุณจะมีเงินใช้ตลอดชีวิต คุณจะได้เรียนรู้เรื่องความลับสามประการของจักรวาล รู้แล้วจะมีทรัพย์สินเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองเป็นขาขึ้นตลอดกาล ถ้าคุณเข้าใจความลับของจักรวาลสามความลับนี้นะครับ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นตลอดกาล ชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นขาขึ้นตลอดกาล คุณจะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ และคุณจะได้เรียนรู้เรื่องวิธีการใช้จิตวิญญาณสร้างความสำเร็จ การเร่งความสำเร็จให้เร็วขึ้น สิบ เท่าด้วยการขยายตัวตนที่แท้จริง เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะถ้าจิตของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไป ถ้าจิตของคุณมันขยายใหญ่ขึ้น ถ้าคุณสามารถขยายจิตขยายใจของคุณได้ครับ คุณจะได้รับเงินทองแบบมากมายมหาศาล คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังเพิ่มมากขึ้น คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ และคุณจะได้เรียนรู้เรื่อง God Power หก พลังพระเจ้าในตัวคุณที่จะทำให้คุณสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ คือมนุษย์ทุกคนนะครับ มีพลังที่ทรงพลังมากอยู่ในตัวเขา มีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเขา แต่หลายคนเนี่ยไม่รู้วิธีการดึงพลังนั้นออกมาใช้ หลายคนไม่รู้วิธีการดึงพลังพระเจ้าออกมาใช้ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะครับ คุณจะสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ และคุณจะได้เรียนรู้เรื่อง ห้า พลังงานดึงดูดขั้นสูงสุดในตัวคุณ ความลับของกฎแรงดึงดูดขั้นสูงที่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ Krusabai บอกเลยนะครับว่าคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีพลังงานดึงดูดที่ทรงพลังมาก ถ้าคุณรู้และเข้าใจเรื่องนี้นะครับ คุณจะดึงดูดสิ่งต่างๆได้แบบง่ายๆ สบายๆ เงินเนี่ยจะเข้ามาหาคุณเอง เงินจะวิ่งไล่ล่าคุณ เพราะคุณใช้กฎแรงดึงดูดเป็น คุณใช้พลังอำนาจในตัวเองเป็น และคุณจะได้เรียนรู้เรื่อง สาม กฎเพชรบวก สิบห้า กฎทองคำ สิบ เอ็กซ์ ของคนรวยและมหาเศรษฐี รวยขึ้น สิบ เท่า เงินไหลเข้าตลอดชีวิต กฎเพชรและกฎทองคำนะครับเป็นกฎที่มีคุณค่าเป็นกฎที่มีมูลค่านะครับถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะครับคุณจะไม่เป็นลูกน้องใครอีกเลยตลอดชีวิตคุณจะมีอิสรภาพในชีวิตคุณจะกลายเป็นคนรวยที่รวยขึ้นสิบเท่า เพราะกฎเหล่านี้นะครับมันเป็นกฎสำหรับคนรวยและมหาเศรษฐี และคุณจะได้เรียนรู้เรื่องวิธีการเปิดทางไหลของเงินให้เงินไหลเข้าบัญชีทุกวันรวยขึ้นสิบเท่าเงินไหลเข้าตลอดชีวิต ซึ่งคีย์นี้นะครับเป็นคีย์ที่สำคัญมากในคอร์สเรียนนี้ถ้าคุณลงมือทำตามวิธีการนี้นะครับคุณจะมีเงินใช้ตลอดชีวิตเงินจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณตลอดชีวิตเพราะในคอร์สเรียนนี้ Krusabai ไม่ได้สอนแค่ mindset นะครับสอนเรื่องวิธีการทำด้วยถ้าคุณ action ถ้าคุณลงมือทำนะครับคุณจะมีเงินใช้ตลอดชีวิตคุณจะมี passive income ตลอดชีวิต และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับคุณสามารถสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้ได้เพราะลูกศิษย์ Krusabai หลายๆคนนะครับสมัครเรียนมาจากต่างประเทศนะครับบางคนเนี่ยอยู่ประเทศอังกฤษบางคนอยู่เยอรมันนะครับและล่าสุดเนี่ยมีสมัครเรียนมาจากประเทศกรีนแลนด์นะครับประเทศนี้หนาวมาก คือประเทศกรีนแลนด์นะเป็นขั้วโลกเหนือเลยนะครับ Krusabai ยินดีกับคนที่สมัครเรียนมาด้วยนะครับ และในคอร์สเรียนนี้นะครับไม่ได้มีแค่คนไทยนะครับที่สมัครเรียนนะครับมีคนที่เป็นคนลาวนะครับอยู่ประเทศลาวเนี่ยสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้และมีคนที่อยู่ประเทศกัมพูชานะครับหรือประเทศเขมรเนี่ยสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้หลายคนมากไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับคุณสามารถสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้ได้ และถ้าใครสนใจสมัครเรียนนะครับสามารถทัก Inbox มาที่เพจ Facebook Krusabai ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ Krusabai ปักลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคุณสามารถทักมาสมัครเรียนได้เลยเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษ และถ้าใครสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันในคอร์สเรียน Krusabai การันตีเลยว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปอารมณ์ความรู้สึกของคุณจะเปลี่ยนไปแล้วจิตวิญญาณของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปและถ้าโลกภายในของคุณเปลี่ยนนะครับโลกภายนอกของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแน่นอนคุณจะหาเงินได้ง่ายขึ้นเงินจะวิ่งไล่ล่าคุณถ้าคุณเรียนรู้เรื่องราวในคอร์สเรียนนี้โอเคนะครับวันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ